เรือประจันบานรัสเซีย ดูจากธงก็รู้แล้ว ว่าเป็นของรัสเซีย ดูจากธงแดงด้วย เห็นไหมตรงธงไอ้เนี่ย เนี่ย ดูธงแดง <coughs> นี่เป็นเรือของรัสเซียแท้ๆเลย ถึงจะเอาของคนอื่นมาก็เหอะ อ่ะ ระยะ 6.3 6.5.6 เปิดดูหน่อยจ้า นี่อันไหนน้อยๆ โอเค จะเป็น พิงค์อันไหนที่แบบ อ่านไม่ออกผมก็จะแบบ ใช้ตัวย่อเอา PL นู่น PL อยู่ในระยะ 6.9 กิโลเมตร โอเค PL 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 อยู่นู่น โอเค 6.5 นี่ เรือเรานี่เป็นเรือแพงมากไหม แพงมาก เป็นเรือที่มีเครื่องบิน มีตอร์ปิโด มีตลอดเยอะมากด้วย อุ๊ยิงเลย พลเรือนต่อต้านอากาศยาน แล้วก็มีเครื่องบินเหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็ไม่ใช้ เอาใช้พวกปืนอุอะอี ได้ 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 อุ แกต้องโดนอย่างสะสม <coughs> โหมันใช้ระดับกระสุนแดง โอ้โอ้โอ้ผมสู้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 ผมใช้กระสุนเหลือง ปึ้งปึ้ง คือเกมนี้ผมอาจจะเงียบไปเลยนะทุกคน เพราะว่า ดูจากสภาพก็น่าจะรู้ เพราะว่าเครียด โอ้โห เรือ ป้อมปืน โอ้โห ไอ้นี่เรือของรัสเซียนี่ อันนี้เรือรัสเซียแท้ๆ หรือเปล่าวะ ตอร์ปิโดครับ ระวัง ข้างหน้า เร็ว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  ระวังระเบิด ระวังตอร์ปิโด K3 ด้วย โอ้ยหลบหลบหลบไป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  โอ้ดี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 อยู่หลังหิน โอเค ตอนนี้ซ่อม ตัวเรือก่อน เล็งกาบขวาไว้ เอ้ยเล็งกาบซ้ายไว้ เราพร้อมยิงทุกเมื่อ ตอนนี้ เป้าหมายเราคือ SM และ SM โอเค SM อยู่ในระยะ 1.8 กิโลเมตร โอเคไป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  let's go มันช้าเรือมันอืดจังเลย เรืออืดมาก อืดสุดๆ อ่ะ เพิ่มไปหน่อย ตอนนี้ความเร็วเพิ่มแล้วครับ ดูจากซ้ายบนนะฮะ โอเค เราเป้าหมายเราคืออะไรนะ SM ใช่ไหม โอเค เป้าหมายเราคือ SM SM นี่ เลือดเหลือแค่ 30,000 เอง เหมาะแก่การโจมตีเป็นอย่างมาก ตอนนี้เรากึ่งไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าตรงนู้นน่ะเพื่อนไปกันเยอะแล้วไง เพื่อนอาจจะโจมตีระเบิดตูมตามตูมตามกันไปแล้วก็ได้ นั่นไงเห็นไหม ปับผ่านไปก่อน โอเค <coughs> ยิงมัน ยิงให้คว่ำวันนี้ อุตส่าห์เสียค่าเรือลำนี้ไปต้องหลายหมื่น ไปครับยิง ระยะ 4.3 เอง โห damage ต่ำมาก มันก็เหมือนมันกระจอกกว่าเรือไอ้ลำนั้นอ่ะ 400,000 ลำนี้แค่ เอ้ย ไอ้ลำนั้นอ่ะ 400,000 อันนี้ลำนี้แค่ 200,000 เอง แจ่ม เจ็บมาก อุ้ย ไม่โดน โอเค เป้าหมายเราใหม่ครับ SF ครับ ความเร็ว 39.4 กิโล โอเค เป้าหมาย เทกระสุนไปแล้ว มิเตอร์ แสนกว่า ถล่มให้หมดอะ ถล่มให้หมดนะครับวันนี้ อู้กาดาบ no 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 เดี๋ยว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  โอเคตัวเราเสียหายนะครับ ไม่ใช่ไหม ยิง โห โอเค เป้าหมาย มันเอาเราเจ็บ เราก็ต้องเอามันเจ็บ ไปรัวๆ ส่งไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบ โอเค พร้อม ยิง ตูม โอเค เอาล่ะ คือคลิปนี้อาจจะจืดๆนิดนึง แต่ผมอะจริงจังกับเรือลำนี้มาก เพราะเสียไปหลายหมื่น อีกหลายแสนอยู่อะ 9,000 โอเค ระยะ 2.3 กิโลเมตร เรายิงรัว ปึ้มปึ้ม 9,000 ตอนนี้มันเหลือ แสะ 20,000 กว่า ถล่มมันนะครับ อันนี้ ถล่มมันให้เละ มันฝรั่ง กินแล้วอร่อยดี ตูม ไม่ตูมล่ะ บรรจุแดง เฮ้ย ใหญ่อะ มัน ถ้าบรรจุแดงไปเปลือง เบรกครับ เบรก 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 อู้ ถ้าเราเบรกไม่ทันนี่เราจบเลยนะทุกคน บังอาจทิ้ง เอ้ย บังอาจเอาเครื่องบินมาทิ้งใส่ใช่ไหม ตูม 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 เฮ้ย โดนมั่งดิวะ เดินหน้าต่อ ระยะ 2.8 ตูม วู้ ได้ตังค์แล้ว การจะถล่มเรือลำหนึ่งเนี่ย สำหรับผมคือยากมากเลยนะ เพราะว่าผมเพิ่งโหลดมาเล่นเมื่อวานเอง แต่ผมอะเคยโหลดมาเล่นหลายรอบแล้ว แต่ผมก็ยังเล่นกระจอกเหมือนเดิม โอเค เอาละ ตูม ระเบิด ระเบิดเซ 4.7 กิโลเมตร เพิ่มไอ้นี่ไป เพื่อความรวดเร็ว แล้วดูแถบด้านขวากลางๆครับ มันมีจำนวนกระสุนจำกัดด้วย จุดจัดตลัดออก เอ้ย ประหลัดออก damage โดนเข้าไป 9,000 กว่า เออ อย่างน้อยก็โดนนะนะ อ้าว หันหน้ามาทางนี้ อยากมีเรื่อง ได้ เดี๋ยวจัดให้ ได้ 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 ไปอีก เออ ระเบิด ตูม มันไม่เห็นเหมือนมันในตอนเวลาที่ดูหนังเลยดูหนังมันกว่านี้อีกSF แกต้องตายให้ได้วันนี้ ตูม อย่าซอฟ Microsoft Word นี่ทำไมเรือเอียงๆหันกลับขวาเอ้ยหันกลับซ้าย ดุมดุม ระเบิด เละวันนี้ผมจะ ถล่มเรือลำนี้ให้ได้ ผมจะถล่มมันให้ได้เลยวันนี้ ถล่มไม่ได้นี่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เออหมื่น ถ้าวันนี้เรือลำนี้ไม่จมนะทุกคนผมยังจะไม่เลิกเล่นถ้าวันนี้มันยังไม่จม ตุ้ม สบายสบาย ไอ้พวกเรือบรรทุกเครื่องบินเนี้ยผม ฆ่าได้สบายอ่ะเนี่ย 9,000 เอง เงิน โอ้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  อ้าวเล่นกันอย่างนี้เหรอ วันวันนี่ เล่นอะไรกันบ้างวันวันนี่เล่นอะไรกันบ้าง โอเค มันยิงรัวเลยอ่ะทุกคน มันยิงรัวมาก โหหรือผมจะแพ้เพราะไอเรือลำกระจิ้วหนึ่งนี้ ไม่ได้ไม่ได้อย่าเสียศักดิ์ศรี เราเป็นคนไทยเราไม่เชื่อเรื่องศักดิ์ศรี ยอมแพ้เถอะนะ นัดเดียว ปับปับปับ ไอ้7,000ผมถล่มไป3 ลำอ่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อฟุกแน่ๆ ผมเชื่อว่างั้นเพราะว่าหลายตาที่ผ่านมาผมระเบิดไม่ได้สักลำ กูจะให้คะแนนไหมไม่ เอ๊ level up รับเงินด้วย เป้าหมายวันนี้ของผม เนี่ยทีแรกผมซื้อลำไหนไปวะ ที่นี่นี่ผมทีแรกผมซื้อลำนี้ไป damage ดีมาก ชอบดีกว่าไอเรือพวกนี้อีก แต่ทีเนี้ยผมอยาก ให้พวกเนี้ยพวกเครื่องบินเนี้ย ผมขอดูหน่อย มันมี damage ไหม bomb 3,100แล้ว speed Reload time 12 วินาที คือผมอยากจะ ซื้อได้แล้วเหรอ ไหนขอดูหน่อย HP เหลือแค่ 70,000 เอง เราทิ้งไอ้นี่ได้ ผมคิดว่ามันไม่คุ้มอ่ะ ไม่คุ้มมากๆเลย ฉะนั้น นี่ผมจะรอซื้อไอ้พวกนี้นี่ เลเวล 5 เนี่ย ผมรอซื้ออยู่เนี่ย เนี่ย พวก โห 140,000 140,000 เลย damage 6,000 กว่า โห เนี่ยแหละสิ่งที่ต้องการ อ่ะ นี่ก็ 5 เหมือนกัน ไอ้ที่ดูไปเมื่อกี้ อันนี้ก็ 5 จะดู นะ 5 มีอะไร 5 อีกไหม ก็จะมีพวก 8 แล้ว โอ้ย 8 โอ้โห ใหญ่ว้าวว้าวว้าว โอ้โห ใหญ่เวอร์วังอลังเวอร์ แต่รู้ไหมในเกมนี้อยากได้อะไรมากที่สุด เฮ้ย ลำนี้ก็เก๋ดีนะ โห ลำใหญ่มาก HP 17,000 นี่เครื่องบินแค่ลำเดียว โห อะไรเนี่ย โห 17,000 3,000 17,300 อยากจะจัดเรือลำนี้มากเลย แต่เลเวลมันยังไม่ถึง โอเค งั้นวันนี้เอาสักเลเวล 5 ก่อนแล้วกัน <coughs> นี่ เรือลำนี้ผมหมดอะไรไปบ้าง เยอะเลย นี่ หมดค่าธง ค่าสี ค่า แล้วก็ค่าอะไรวะ แล้วก็ค่าธงแดง อยากซื้อมากเลยอะ เห็นแล้วมันจุกจิก ไม่เป็นไร เปลืองเงินก็เปลือง อยากจะใส่ก็อยากใส่ โอเค เดี๋ยวผมจำได้ว่ามันมีเรือลำหนึ่งที่ว่าแบบมันแปลกๆ ผมจำไม่ได้ว่าเรือลำไหน ปิด ต้องเรือประมาณ เอ้ย นี่ใช่นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ เนี่ย เมื่อกี้เราเจอเรือลำนี้กันด้วยนะทุกคน ใครสังเกตเห็นก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วย นี่อะไร แล้วพวกบิสมาร์ทอะไรอย่างเงี้ย อยู่ไหนวะ อุ้ย อยากใช้มาก อะไรอะ เฮ้ยทุกคน จริงดิ ไอ้ลำนี้ต้องสร้างเอาเหรอ ผมมีอะไรมันอยู่นิดเดียวเองอะ เรือลำนี้ต้องสร้างเอา โอ้ยอยากได้ ลำใหญ่ นี่ไง KMS บิสมาร์ก นี่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าบิสมาร์กมีเครื่องบินด้วย เพิ่งจะมารู้เนี่ย <coughs> นี่ครับ เรือประจันบานมุสลี่ ที่อยู่ในหนังเรื่อง Battleship อะ ผมชอบลำนี้นะ ชอบมากเลยด้วย Battleship เนี่ย มุสลี่นี่มันแบบแจ่มแมวมาก โอเค ผ่านๆไปก่อน สำหรับวันนี้ก็ เล่นเรือลำนี้ให้จบๆไม่ใช่ลำนี้ ผมไม่เล่นลำนี้หรอก นี่เล่นลำนี้ให้จบๆไปก่อน Use the ship อ่ะ ทุกคน ตอนนี้เรามาที่สมรภูมิ Battleship แล้ว แต่สภาพอากาศเลวร้ายมาก ไหนขอดูคนที่น้อยที่สุดหน่อย WK WK ใครชื่อ WK เอ่ย WK อยู่นู่น โอเค อันนั้นอ่ะ คืออันที่น้อยที่สุด คือแบบเลือดน้อยมาก โอ้แต่ถ้าให้เข้าไปอย่างนั้นผมไม่น่ารอดอ่ะทุกคน อุ๊ย ระวังระวังกันหน่อยได้ไหมเนี่ย ผม นี่บทปะเนี่ย ตั้งแต่เล่นมานี่ เฮ้ย ถอยสิ ถอย ชนอีกรอบหนึ่ง โอ้โอ้โอ้โอเค Battleship ยุทธการเรือรัสเซียเอเลี่ยน นั่นไงเอเลี่ยน ปุ้งปุ้งปุ้ง จุ่มกระสุนเราไปแล้ว ไม่โดน โอเคละ ระเบิดระเบิด ชนอีกแล้ว เราเอาเลือดเอาเพื่อนเป็นโล่กันบังดีกว่า ตุ้ม 2,000 โอ้โห ทุกคน ดูกระสุน ดูกระสุนนี่ อือหือ ยิงกันรัวๆ ที่เขาส่งตอร์ปิโดกันไปแล้วอ่ะ ผมอยากส่งมั่งอ่ะ ผมส่งไปสักดอกสองดอกก็คงไม่เป็นไร โอเค ยิง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาบิโดจากไหน ตุ้ม ผมก็ไม่โดน เพื่อนก็โดนแทน แจมแมว ถ้าเราโดนตาบิโดสักอันนะบอกเลย จบแล้ว นี่ไง ใช่ลำนี้ไหม แต่โห มันดูใหญ่นะ ผมชนหรือเปล่า ผมไม่ได้ชน โอเค ถ้าชนมันก็ต้องเตือนหน่อยอะโอเค โอ้โห12 นาที นาน โอเค ผมตกใจตลอดเวลาที่มันขึ้นคำเตือน โอเค ยิง โดนดิ เอ้ยโดนสักดอกก็ยังดี โอเค ยิงยิงยิง ระเบิด19,000โอเค ยิงยิงยิง 20,000โอเค ถือว่าช่วยๆกัน โอเค ตรงนี้ไม่มีใครละ คือตอนนี้มันจะเงียบๆถ้างั้นผมเปิดเสียงอะ ถ้างั้นทุกคนก็นะ ไม่ต้องฟังเสียงผมหรอก ดูเอา โอ้ my god God ไอเรือเวรกรรม เนี่ยโอ้ เฮ้ย น่ามันดูเหมือนมุสลิแต่มันก็ไม่ใช่มุสลิ เท่มากเลยอะลำนี้ ไปดูเพื่อนหน่อย โอ้เสียหายหนัก คนอเมริกาเนี่ยโหลำเดียวกันเลย เฮ้ย นี่ชมรมเล่นลำเดียวกันเลย ไอ้นี่ลำนี้ที่ผมบอกลำใหญ่อะไอ้ลำเนี้ยจำด้านหลังมันได้ไหม ลำนั้นแหละ นี่เรืออะไรอะ ไอเรือลำนี้อีก เกรดต่ำกว่า ไปทุกคนกลับล็อบบี้ ได้มือเงินมา 30,000 เอง 30,000 ถ้าเลย5มาแล้วตีเป็น7ถ้าเลย5มาแล้วมันก็เป็น7ใช่ไหม ไม่รู้ พูดอะไรก็ไม่รู้ แล้วเราจะ level up อย่างรวดเร็วได้ยังไง ขอดูหน่อยสิ damage ทั้งหมดล้านกว่า ฆ่าไปแค่8ตัว ตายไป6ครั้ง เฉลี่ยการฆ่าแล้วก็การตายก็อยู่ที่ 1.3 damage ทั้งหมด 1.6 ล้าน ใช้เวลา1ชั่วโมงโอ้ผมเล่นนานขนาดเล่นพันช่วงนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยกัน เพราะว่า มันนานแล้ว แค่ประมาณ 2-3 ตาเอง ก็แค่นี้แหละครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกก็ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ